สวัสดีครับ วันนี้ผมจะกลับมาชวนเพื่อนๆคุยกันต่อในเรื่องของการ์ด Pokemon Trading Card ภาษาไทยนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยแกะตัวนี้ไปแล้วนั่นคือ จี เอ็กซ์ Starter Deck ครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ตามมาด้วยนะฮะ Booster Box Set A ครับ นี่ Lizardon แล้วก็ตามมาด้วย Booster Box Set B ครับ คราวนี้เนี่ยวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องอะไร วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องการสะสมการ์ดหลักทั้ง สามร้อย ใบครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เล่นอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ไปๆมาๆก็รู้สึกว่าอยากเก็บการ์ดให้ครบครับ ซึ่งเออคล้ายๆเราเก็บ Pokedex ในเกมอะนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าการจะเก็บให้ครบนั้นเนี่ยมันจะลำบากตอนการ์ดที่มันเป็นการ์ด Secret Rare กับ Holo Rare นะครับผม คราวนี้เนี่ยต่างกันยังไงก็ต้องบอกว่าการ์ดแต่ละ box นะครับไม่ว่าจะเป็น Box A หรือ Box B นะครับ หลักๆแล้วจะมีการ์ดใบหลักอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบนะครับ คือเบอร์ศูนย์ เบอร์หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยการ์ดที่เป็นระดับ Common นะฮะ Uncommon Rare แล้วก็ Rainbow Rare ครับ แต่คราวนี้เนี่ยการ์ดมันมีเลขเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไหมในแต่ละบล็อกมีนะครับ ก็คือ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขึ้นไปจนอาจจะถึงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ซึ่งการ์ดพวกนั้นเนี่ยจะเป็นการ์ดกลุ่ม Secret Rare แล้วก็การ์ด Holo Rare นะครับ ซึ่งจะเป็นการ์ดที่หาได้ยากกว่าหรือสะสมได้ยากกว่านั่นเอง เพราะมันมีจำนวนน้อยกว่านะครับ คราวนี้เนี่ยผมวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องการเก็บการ์ดหลักทั้ง สามร้อย ใบในแต่ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บล็อก เอ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบของแต่ละ box นะครับ นั่นก็คือวันนี้ผมสะสมครบแล้ว สามร้อย ใบนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเริ่มที่การบอกระดับความหายากของการ์ดก่อนนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้การ์ดใน box set A และ B นะครับ ที่อยู่ใน สามร้อย ใบนั่นคือ Common Uncommon นะครับ แล้วก็ Rare Rainbow Rare นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระดับการ์ดกันก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ก็ลองมาดูกันไปด้วยกันนะครับ นี่คือตัวการ์ด pokemon นะครับ Trading Card Game นะครับ ระดับความหายากของการ์ดดูตรงไหน ดูที่ซ้ายล่างของการ์ดครับ อย่างนี้เห็นไหมเอ่ย ศูนย์เก้าสองทับหนึ่งห้าศูนย์ C นะครับ C คือการบอกระดับความหายากครับ ตัว C มาจากคำว่า common นะครับ ก็คือเป็นการ์ดปกติทั่วไปครับ ไม่ได้หายากนะครับ นี่คือ common นะครับ ระดับความหายากระดับที่หนึ่งนะครับ ถัดมาครับ นี่ก็จะเริ่มหายากมากขึ้นครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ ตัว U ครับ นั่นก็คือ uncommon ครับ เริ่มหายากมากกว่าเดิมครับ นี่คือระดับที่สองครับ ถัดมานะครับผม อู้ยอันนี้ซ้ำนะ ขออนุญาตเอาออก นี่ก็คือ uncommon เหมือนกันนะครับ ถัดมาจะเป็นตัว R ครับ แบบนี้นะฮะ R ก็คือ rare แล้วนะครับ หายากขึ้นแล้วนะฮะ ซึ่ง rare เนี่ยจะมี สอง แบบคือการ์ด rare ธรรมดากับการ์ด rare ที่เป็นฟอยล์แบบนี้นะครับ จะมีความวับๆสวยงามนะครับ นี่คือระดับ rare นะครับ ระดับที่สามแล้ว ถัดมา นี่มาแล้วครับผม การ์ด Rainbow Rare มาแล้วครับ นั่นก็คือ อาร์ อาร์ นะครับ สังเกตว่า อาร์ อาร์ เนี่ยยังเป็นการ์ดที่อยู่ในเบอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ไม่เกินนะฮะ เราสามารถสะสมได้ไม่ยากนักนะครับ นี่คือ Rainbow Rare ครับ ก็จะมีความวิบวับยิ่งกว่า Rare แบบนี้นะฮะ ถัดมาครับ นั่นก็คือ Secret Rare ครับ Secret Rare เนี่ยเป็นการ์ด Full Art นะครับ คือภาพเต็มพื้นที่เลยนะครับ สังเกตง่ายๆ จะเขียนตรงนี้ว่า Secret Rare ครับ จุดเด่นของ Secret Rare คือเลขลำดับของการ์ดจะเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ในแต่ละบล็อกไปแล้วนะครับ อย่างตรงนี้จะเห็นว่าเป็นเบอร์ หนึ่งร้อยหกสิบสองทับหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ นี่คือ Secret Rare ครับ Secret Rare ไม่ได้มีแต่เทรนเนอร์นะครับ Secret Rare มีทั้งเทรนเนอร์ ทั้งการ์ด pokemon นะครับ แล้วก็ไอเทมด้วยนะฮะ อย่างตัวนี้คาปูนะครับ เป็น Secret Rare เหมือนกัน รหัสเบอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ครับ จะเห็นว่าเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปแล้วนะครับ นี่คือเรื่องของ Secret Rare ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะไม่พูดถึงเพราะไม่งั้นมันจะใช้งบประมาณในการสะสมเยอะมากเลยครับ ขออนุญาตเอาไปซื้อดิจิมอนบ้างนะครับ ถัดมาคือระดับสุดท้ายครับ นั่นก็คือนี่ครับผม ระดับ เอช อาร์ ครับ แบบนี้นะฮะ เบอร์ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าทับหนึ่งร้อยห้าสิบ เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เช่นกันครับ นั่นก็คือ Holo Rare ครับ ก็จะเป็นการ์ดที่ระดับหายากที่สุดแล้วนะครับผม นี่คือระดับการ์ดความหายากทั้งหมดนะครับ ซึ่งการ์ดที่อยู่ในแฟ้มนี้นะครับ ทั้ง สามร้อย ใบมันจะมีไม่ถึงนะครับ มันจะมีในส่วนของ Common Uncommon Rare แล้วก็ Rainbow Rare ประมาณนี้นะครับ จะเป็นพวกการ์ด จี เอ็กซ์ มาตรฐานนะครับ จะไม่ใช่การ์ดระดับ Secret Rare กับเอ่อ Holo Rare นะครับ นั่นคือ สามร้อย ใบที่เราจะพูดถึงกันในแฟ้ม ถัดมานิดนึงสำหรับใครที่อาอาจจะอยากสะสมแบบผมบ้างนะครับ ก็คือเน้นที่การ์ดที่เราสามารถหาได้จริงนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำวิธีการดูการ์ดก่อนว่าการ์ดไหนมาจาก box อะไรนะครับ ดูที่ซ้ายล่างของ box นะครับ จะมีรหัสเขียนอยู่ตรงนี้อยู่อย่างนี้จะเขียนว่า เอ เอส หนึ่ง เอ ใช่ไหมครับ A เล็กตัวนี้เป็นการระบุว่ามาจาก box set A ครับ ส่วนตัวนี้ เอ เอส หนึ่ง บี เป็นการระบุว่ามาจาก box set B ครับ นี่ก็คือการ์ด box A และ box B ครับ แต่นะฮะดูตรงนี้นิดนึง จะมีการ์ดประเภทที่ไม่ใช่ตัว A เล็กกับ B เล็กนะครับ นั่นคืออย่างตัว D ตัวนี้นะฮะ D ใหญ่ จะเป็นการ์ดที่ได้มาจาก จี เอ็กซ์ Starter Deck ครับ คราวนี้การ์ดที่ได้จาก จี เอ็กซ์ Starter Deck มีปัญหายังไงนะฮะ ก็ต้องบอกว่าการ์ดที่มาจาก จี เอ็กซ์ Starter Deck กับการ์ดที่มาจาก Booster Box นะครับ ถึงแม้จะเป็นการ์ดเดียวกันแบบนี้สับเปลี่ยน pokemon นะครับ แต่อาจจะมีเลขลำดับการ์ดไม่ตรงกันครับ การ์ดที่มาจาก จี เอ็กซ์ Starter Deck นะครับ เบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จาก หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ จะเห็นว่าไม่ใช่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้วยนะ ในขณะที่การ์ดที่มาจาก Booster Box นะครับ จะเป็นเบอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ดังนั้นการที่เพื่อนๆอาจจะเก็บสะสมเป็นแฟ้มมานะครับ เพื่อการง่ายต่อการสะสม แนะนำให้เก็บการ์ดจากบล็อก A และ B และดูตามจำนวนลำดับนะครับ ถ้าเอาการ์ดจาก Booster เอ่อจาก Starter Deck มารวมด้วยจะงงแน่นอนครับ เพราะการ์ดเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ของ deck ของเซต A กับ B เนี่ยมันจะเป็นการ์ดอื่นไม่ใช่การ์ดนี้นะครับ ดังนั้นใครจะสะสมก็ลองแยกแยะรหัสการ์ดกันนิดนึงนะครับ จะได้ง่ายต่อการสะสมนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในตัวกล่องกันแล้วนะว่าการ์ดครบ สามร้อย ใบจะเรียงเป็นประมาณไหนนะครับ อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเรียงตามชุดการ์ดแล้วก็ตามรหัสเลยนะครับ นี่ครับผมเป็นไงนี่คือหน้าละ เก้า ใบนะครับ การ์ดใบแรกสุดๆเลยของเซต A นะครับ เรามาดูกันว่าใคร นี่ครับฟูจิกิดาเนะนะครับ การ์ดเบอร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็น common นะครับ นี่คือเบอร์หนึ่งเลยครับของเซต A คราวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดผ่านๆแล้วเน้นที่การ์ดเด่นๆให้ดูนะครับ นี่ครับผม เราก็จะเปิดกันต่อไปแบบนี้ นี่ ก็จะเป็นการ์ดเรียงตามเลขทุกอย่างนะครับ มันก็จะเป็นตามประเภทการ์ดด้วย อย่างตรงนี้ก็จะเป็นพืชล้วนนะครับ การ์ดเด่นๆของช่วงนี้นะครับ รหัสแถวนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เบอร์ ศูนย์สองห้า ครับ นั่นก็คือ รารันเทส จี เอ็กซ์ ครับ นี่ จะเน้นที่การ์ด จี เอ็กซ์ ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ หน้าถัดมาครับ มีใครไหม นี่ ตัวนี้ไง เอาทีละตัวก่อนนะ ผมหยิบใบนี้ก่อน นั่นก็คือ Amajo จี เอ็กซ์ ครับ เบอร์ ศูนย์สามสอง ครับ ถัดมาครับ ในหน้าเดียวกันนะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวดังนะครับผม คาปูบูลูลู จี เอ็กซ์ ครับ เบอร์รหัส ศูนย์สามสี่ ครับ นี่ ฮึบ เก็บลงแฟ้มก่อน อันนี้คือหมวดพืชนะครับ อ่ะ มาหน้าถัดมาแล้วครับ นี่เรามาหมวดไฟแล้ว นี่ใบแรกเลยครับ นั่นก็คือ ลิซาดอน จี เอ็กซ์ ครับ รหัส ศูนย์สามแปด ครับ สวยเนาะ ผมว่า ลิซาดอน ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวโปรดของใครหลายๆคนนะครับ ที่ดูการ์ตูนตั้งแต่ภาคแรก ถัดมาครับ นั่นคือ โฮโอ จี เอ็กซ์ ครับ เบอร์ ศูนย์สี่หนึ่ง ครับ นี่ก็จะเป็นการ์ดเด่นของ deck ไฟนะครับ อ่ะ ต่อกันหน้าถัดไป มีใครไหมที่เป็น จี เอ็กซ์ อ่า เจอแล้ว ใบหลังๆของ deck ไฟของไฟของชุดเซต A นะครับ นั่นก็คือ บาคุกาเมส จี เอ็กซ์ ครับ เบอร์ ศูนย์ห้าหก ครับ นี่แบบนี้ ฮึบ อ้าว เราขึ้นธาตุน้ำกันแล้วนะครับ น้ำมีใครไหม นี่ตัวแรกของน้ำเลย อ่ะ มาครับ นี่ครับผม เกราดอส จี เอ็กซ์ ครับ เบอร์ ศูนย์เจ็ดห้า ครับ นี่ เกราดอส ฮึบ แล้วก็ตามด้วยใบนี้ครับ ลาพลัส จี เอ็กซ์ ครับ เบอร์ ศูนย์เจ็ดหก ครับ อืม ตามมา อ่า เจอแล้ว ตัวดังอีกแล้วครับผม นี่ครับ คาปูเรฮิเร จี เอ็กซ์ ครับ เบอร์ ศูนย์เก้าเก้า นี่ ก็จะเป็น Common Uncommon Rare Rainbow Rare นะครับ เล่มนี้ มีใครอีกไหม สองหน้านี้ไม่มี น่า เจอแล้วครับ ตัวดังอีกแล้ว นี่ครับผม คูวากานอน จี เอ็กซ์ นะครับ รหัส หนึ่งสองหนึ่ง ครับ นี่ แวบๆ เก็บปุ๊บ อ่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ ก็ดังอีกนั่นแหละ คาปูโคเคโค จี เอ็กซ์ ครับ รหัส หนึ่งสองหก ครับ นี่รหัสใกล้จะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ เรากำลังจะหมดเซตแรก เซต Box A แล้วนะ มีใครไหมหน้านี้ อ่า หมดแล้วครับ นี่คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบแรกของ Box Set A นะครับ ใบสุดท้ายของ Box Set A คือใคร การ์ดใบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบนะครับ นั่นก็คือ Double พลังงานไร้สีนั่นเองครับ นี่ครบ Box Set A หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบแรกนะครับ ถัดไปเดี๋ยวเราจะไปดู Box Set B กันแล้วครับ นี่ Box Set B ครับ นี่ เริ่มเลยนะครับ การ์ดใบแรกนะครับ ใครเอ่ย นี่มองเห็นกันแต่ไกลนะครับ นั่นก็คือ พิคาจูครับ การ์ดรหัส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ของ Box Set B ครับ เป็น Common อ่ะ ชมกันต่อครับ เราอยู่ Box Set B นะครับ ตอนนี้ นี่เลย มาแล้วครับ ร่างพัฒนาของ อี วี นะครับ นั่นก็คือ เอ เอฟ จี เอ็กซ์ ครับ รหัส ศูนย์หนึ่งหก ครับ นี่ เท่นะ เอฟ ไหนใครอีกไหม ข้ามไป ตรงนี้เป็นหมวดพลังจิตนะครับ นี่พลังจิตของเซต B แหม เป็นตัวดังที่สุดแล้วครับ นี่ของ Box B นะครับ นั่นก็คือ คาปูเทเทฟู จี เอ็กซ์ ครับ รหัสนะฮะ ศูนย์สามแปด นี่ แบบนี้นะครับ ก็ถึงแม้ตัว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร Rainbow Rare จี เอ็กซ์ ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นตัวเดียวกับพวก Full Art หรือ Holo นะครับ แต่รหัสทุกใบถึงจะเอฟเฟกต์เดียวกันก็ต่างเบอร์กันหมดนะครับ ดังนั้น Secret Rare กับ Holo ผมก็เลยไม่ได้รวมใน สามร้อย ใบนี้นะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้เอาแฟ้มไปเพื่อนๆดูเพราะสะสมไม่ครบสักทีนะครับ อ่า ถัดมา นี่ครับ เนมคอสมา จี เอ็กซ์ ครับ เบอร์ ศูนย์สามเก้า นี่ ฮึบ ถัดไปครับ หน้านี้มีไหม นั่นเจอแล้ว นี่ครับผม ไคลิกีนะครับ จี เอ็กซ์ เบอร์ ศูนย์สี่หก ครับ นี่ มีเพื่อนผมเรียกตัวนี้ว่าอกใจไหลกลมนะครับ นี่ แล้วก็นี่เลย น้องหมาสุดเท่ นี่นะครับ ลูกาลูกัน จี เอ็กซ์ ครับ เบอร์ ศูนย์หกห้า ครับ มีใครอีกไหม นี่โอ้ยหน้าขวาอื้อเลยครับ นะฮะ เริ่มจาก นี่ Blacky จี เอ็กซ์ ครับ เบอร์ ศูนย์เจ็ดห้า ครับ เป็นอีกหนึ่งร่างพัฒนาของ อี วี ครับ แล้วก็ตามด้วย นี่ครับ Darkrai จี เอ็กซ์ ครับ แบบนี้ โอ้ สวย เบอร์ ศูนย์เจ็ดแปด ครับ เรากำลังอยู่ที่ Box B กันนะครับ หน้าถัดไป นี่เลย Metagross จี เอ็กซ์ ครับ เบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ อ่าตัวนี้ครับ ตัวโปรดแฟนผมเลย นี่แน่ นิมเฟีย จี เอ็กซ์ ครับ เบอร์ ศูนย์เก้าแปด ฮึบ มาแล้วนะครับ ถึงไหนแล้ว แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ครับ นี่ คาบิกอน จี เอ็กซ์ ครับ เบอร์ หนึ่งหนึ่งสอง ครับ เลขเกินร้อยแล้วนะ เหลือใครอีกไหมนะ นี่ คนนี้ครับ คุณลุงมังกร จิจิรอน จี เอ็กซ์ ครับ เบอร์ ศูนย์สามสาม ครับ นี่ก็การ์ด จี เอ็กซ์ หมดแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบของ Box Set B แล้วครับ คราวนี้มาดูใบสุดท้ายของ อ่า Box Set B กันใบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ นั่นก็คือพลังงานสีรุ้งครับ พลังงานสีรุ้งนะครับ รหัส หนึ่งร้อยห้าสิบทับหนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น Uncommon ครับ นี่นะฮะ ทั้งหมด สามร้อย ใบจาก Box Set A และ B นะครับ ก็คือมันไม่ยากเกินไปที่จะสะสมให้ครบ สามร้อย ใบนี้ครับ ถ้าเราจะเอา Full Art ด้วยซึ่งกับ เอ่อ เขาเรียกว่า Full Art มันจะเป็น Secret Rare นะครับผมกับ Holo Rare ขึ้นไปเนี่ย มันจะเป็นการรหัสเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ก็จะยากต่อการสะสมหน่อย เดี๋ยวผมก็จะโชว์นิดนึงว่า Full Art เนี่ยจะประมาณไหนนะครับ นี่เมื่อกี้ผมเปิดข้ามไปนะครับ นี่คือเลขที่เกินจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ มาแล้วนะครับ จะเป็น ห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ รันไปเรื่อยๆนะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะเป็น Full Art หมดเลยนะครับ ก็จะมีหลายใบเลย ที่ผมไม่ได้สะสมต่อก็จะเป็นในส่วนของพวกไอเทมนะครับ ที่เป็น Full Art Trainer Full Art แล้วก็ Holo นะครับ ที่เป็นของพวก pokemon นะครับ อันนี้ก็คือตัดใจสะสมไม่ลงครับ เพราะกลัวสะสมไม่ครบ ก็เลยสะสมจบที่ Full Art เท่านั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ย Full Art ตัวสุดท้ายของ เซต A นะครับ ก็คือ คาปูโคเกโค จี เอ็กซ์ Full Art ตัวนี้นะครับ จะเป็น Secret Rare ครับ รหัส หนึ่งหกศูนย์ ครับ นี่อย่างที่บอกว่าเลขมันจะเกิน เอ่อ เลข หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ นี่คือตัวสุดท้ายของ เซต A ครับ Full Art แล้วก็ข้ามมา เซต B กันครับ นี่ นี่ก็คือ เซต B นะครับ เหมือนกันก็คือรันที่เลข หนึ่งห้าหนึ่ง ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะฮะ จบตัวสุดท้ายของ เซต B Full Art นะครับ ตัวตัวเป็น pokemon ทำ Secret Rare นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ นั่นก็คือ Jijilon จี เอ็กซ์ ครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็คือทั้ง สามร้อย ใบบวก Full Art ในส่วนของตัวนี้นะครับ แรแบบนี้ไม่ใช่ Holo นะครับ ครบแล้ว สาม สามร้อย ใบบวกๆนะครับผมเรียบร้อยครับ สิ่งที่ผมไม่ได้สะสมแล้วก็ไม่ได้ลงเล่มเลยนะครับ ก็คือในส่วนของพวก Holo Rare นะครับ แบบนี้ก็ขออนุญาตเก็บเป็นใบๆ เนื่องจากมีไม่เยอะนะฮะ พอไม่ได้สะสมครบแล้วก็เลยไม่ได้ลงแฟ้มแล้วนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าเผื่อใครจะสะสมแบบผมบ้างก็คือเน้นที่ สามร้อย ใบหลักก็พอนะครับ เป็นความสุขทางใจแบบหนึ่งที่ได้ความรู้สึกเหมือนเล่นเกม pokemon แล้วก็เก็บสะสม Pokedex นั่นเองครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการ์ดเกม pokemon ภาษาไทยกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับผม